สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาชมรถไฟฟ้าแห่งอนาคตกันบ้างครับ กับรถตู้พ่อบ้าน ไฟฟ้านี่คันนี้ครับผม MG Maxus 9 ครับก็เป็นรถที่มีกระแสนะตอนนี้คือเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100%นะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยคือโฉบเฉี่ยวดูแบบ ล้ำยุคแล้วก็ ประหยัดมากๆนะแล้วก็แรงด้วยนะครับเมื่อกี้ลองขับมาคือแรงจริงๆนะฮะลองมาดูแนวทางคันนี้ครับ MG Maxus 9 กับล้อ 1 ชุดครับ ล้อใหม่ครับ มาอีกแล้วครับ Wake Wheel ทำทุกรุ่นจริงๆนะฮะ เดิมๆ ช่วงล่างนะครับ PCD น็อตล้อเนี่ยจะเป็น5รู120 ถ้าเกิดเป็นตระกูลรถ MPV ด้วยกันเนี่ยอย่างสมมติเอาผ่านเนี่ย จะเป็น5รู114 สมมติเอาล้ออันนั้นมาใส่เนี้ยใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวล้อรุ่นนี้ PCD เขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเป็น5รู120 อารมณ์แบบกึ่งๆ แบบตระกูล BM F10 อะที่เป็นก่อนจะเป็น G อะ ล้อ5รู120 คือเป็นสเปคเนี้ยนะฮะไม่ใช่ปัญหาครับล้อ Wake Wheel มีครับ มีอยู่ 2 ลายให้เลือกครับ5รู120เนี่ยลายจะน้อยนิดนึง คันนี้เลือกเป็นลาย VF09 ครับ ก็จะเป็นล้อกว้าง 8.5 offset 35 นะครับ ก็คือจะใส่ไปแล้วพอดีแล้วก็ไม่ล้นนะฮะ ซึ่งของเดิมเนี่ยเป็นขอบ 19 offset เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่จะหุบกว่านี้นะฮะ เราใส่ยางเป็น 235 50 20 นะครับ ก็จะได้ diameter แล้วก็ fitment ที่แบบไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างนะครับ เพราะว่าโจทย์ของรถ MPV แบบนี้หรือรถครอบครัวใหญ่ ๆ แบบนี้ หลักๆ ช่วงล่างเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยโหลดนะครับ ถ้าเดิมๆช่วงล่างดีอยู่แล้ว ส่วนมากจะอัปเกรดให้มันนุ่มแล้วก็หนึบมากขึ้น โดยที่ไม่อยากโหลดหรือไม่อยากจัด fitment อะไรเยอะนะฮะ ตัวยางนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ เป็นแบบ Poxet Comfort C2S นะครับ ก็ตัวนี้ผมไป test ไปลองที่สนามมาแล้ว คือนุ่มจริง แล้วเสียงเงียบนะครับ เป็นตัวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวน็อตล้อนะครับ ตอนนี้ยังใช้น็อตเดิมอยู่ เพราะว่าน็อตเป็น M14 ครับ ก็คือจะใส่กับน็อตทั่วไปไม่ได้นะคือเราต้องสั่งใหม่ซื้อลูกค้าเนี่ยเพิ่งไปรับรถมาวันนี้ แต่เราไม่ได้เตรียมน็อตไว้ให้ เดี๋ยวจะสั่งมาใส่ให้เปลี่ยนเป็นน็อตสีดำซึ่งอันนี้เป็นน็อตเดิมนะฮะ โดยรวมนะครับล้อ 1 ชุดกับทรงเดิมๆ fitment ทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูสวยแล้วก็ดูเต็มขึ้นอย่างที่เห็นนะฮะกับล้อ VF09 ส่วนถ้าใครแบบว่าอยากจะได้ลายอื่นก็จะมี VF04 อีกหนึ่งลายนะครับ แต่อนาคตอาจจะมีลายเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ ตอนนี้5รู120 มันกำลังมา เราก็ต้องใจเย็นกับเรื่องน็อตล้อแล้วก็รูน็อตล้ออีกทีหนึ่งฮะ โดยรวมคันนี้ประมาณนี้เดิมๆเป็นแบบนี้ครับ สีเทาแล้วก็มีขีบขอบกระจก พวกที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะมา wrap เป็นคิ้วดำเหมือนอารมณ์แบบ Everest ที่เราแต่งให้ดูคุมโทนเป็นเทาดำนะฮะลองมาใส่พร้อมกับน็อตล้อสำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังมองหารถไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกครับ ยุคนี้เราต้านไม่ได้จริงๆครับกับรถไฟฟ้านะ ต้องตามโลกให้ทันนะ ชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์มาดูกันครับ ประมาณนี้ครับกับ MG Maxus 9 เช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ